โอเคนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการทิปเกมเมอร์ เข้าสู่การแก้ lag ของ GTA V นะครับ frame rate ก็ประมาณ 10 20 10 16 22 นะครับก็ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ครับ โอเคนะครับก็วันนี้ผมก็จะมามี2อย่างนะครับ2วิธี lag วิธีแก้ lag วิธีแก้ lag 2อย่างนะครับ ครับ อันแรกก็คือ Ram 4 กิกนะครับอ้าวล้ม อันที่2ก็คือ Ram 2 กิกนะครับจะทำให้คุณช่วยให้ไม่ lag นะครับช่วยให้ลื่นนะครับให้ไม่ lag แม้แต่นิดหนึ่งเลยไม่รับประกันนะเนี่ยคือผมทดสอบไม่ได้ครับเพราะไม่มีโน้ตบุ๊ก Ram 2 กิกนะครับ เขาทดสอบไม่ได้นะครับ ครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปดำน้ำดูอากาศใต้น้ำมันดีกว่า ใน GTA V นะครับใต้น้ำก็จะมีอากาศนะครับบนบกก็จะมีน้ำนะครับก็แตกต่างจากเกมอื่นเยอะเลยนะครับ เอาเงียบแบบ ทำไงครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเปิดโทรศัพท์ดูครับ นี่เลยครับ GTA นี่เลยครับนะครับ GTA นะครับ แม้กระทั่งเล่นน้ำครับโทรศัพท์มันยังเล่นได้ครับโอ้โห ยังเปิดมาถ่ายรูปได้เหมือนเดิมนะครับเซลฟี่ยังได้ใช่ไหมครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม คือเล่นพันเป็นเลข8แล้วครับอีคอนบีครับตอนนี้คุณยังไม่ได้ยินเสียงอีคอนบีนะเพราะว่าผมกำลังอัดเสียงอยู่ในห้องอัดเสียงสตูดิโอของผมนะครับที่เต็มไปด้วย ขยะแล้วก็ เป็น อย่าพูดเลยครับโอเคเดี๋ยวเรา จะมาบอกวิธีแก้กันนะครับ โอเคเราจะมาบอกวิธีแก้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูความลื่นและก็ความแรงนะครับ รับรองครับคนโอเคมาแล้วมาแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มีคนตะโกนแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคนะครับก็วิธีแก้ขั้นแรกนะครับดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมให้ได้ description นะครับ กดเข้าไปที่ Lag Fix GTA V นะครับเข้าไปครับกับอีกคนนึงครับเข้าไปถึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมก็ GTA V B ก่อน B V ครับบอก V พูดผิดครับเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวมันจะมี Ram 4 กิกะไบต์ 4 กิกะไบต์นี่แหละ4 กิกกับ2 กิกนะครับ4 กิกก็จะแบบว่า ภาพก็สวยเหมือนเมื่อกี้นะครับนิดๆ2 กิกก็ภาพ ก็แบบว่าโลต่อ GTA V นะผมได้ไปปรับ ให้มันลื่นนะครับโอเคสำหรับคนที่ Ram 2 กิกนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าเป็นยังไงก็มาบอกผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับลิงก์นะครับก็เดี๋ยว MediaFire ผมเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นไงก็คอมเมนต์ใต้ description นะครับผมพูดอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเค สำหรับวันนี้